สวัสดีค่ะ ที่นี่คือสวนอโณณา กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผักปลอดสารพิษบ้านบางคา ที่ปลูกด้วยระบบไฮโดรโปนิกค่ะ มีผัก สาม อย่างที่สามารถซื้อไปบริโภคได้ ตอนนี้คือ หนึ่ง ผักกาดขาวไดโตเกียว นิยมรับประทานสดหรือนำมาจิ้มน้ำพริกผัดผัก หรือใส่สุกี้ค่ะ ประโยชน์ของผักกาดขาวไดโตเกียว ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันป้องกันโรคหัวใจค่ะ ผักกวางตุ้งนิยมรับประทาน กับบะหมี่หรือเกี๊ยว มีประโยชน์ในการเสริมสร้างกระดูกและฟันป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจตีบค่ะ สนใจสั่งซื้อไปบริโภคสามารถซื้อได้ที่ลิงก์ด้านบนเลยค่ะ หรือที่เพจสวนอโณณาค่ะ ขอบคุณค่ะ